สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาดู Toyota กันบ้างนะฮะปกติดูแต่ Isuzu D-Max กันมาเยอะแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะฮะเพิ่งเข้ามาประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะฮะต้องบอกงี้ต้องอ่าก็ไม่ได้เข้าแบบสดๆร้อนๆนะครับ ผ่านมาอาทิตย์นึงแล้ว ผมเพิ่งมาพบเจอนะครับ ลืมเช็คนะครับว่ามีคันไหนเข้าใหม่อะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้พามาชมกันนะฮะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ อี เป็น สี่ ประตูยกสูงนะครับ เป็นตัวอ่า Prerunner นะครับ Smart อ่าเป็น สี่ ประตูนะครับ จะบอก Smart Cab ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ เป็น สี่ ประตูนะฮะ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ เลขไมล์คันนี้คือไฮไลท์นะฮะ เลขไมล์คันนี้คือไฮไลท์ เลขไมล์ของเขาเนี่ย หกหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ จัดว่าไมล์น้อยเลย ได้รถปี สิบแปด ไปใช้งานนะฮะ ค่อนข้างจะสมราคาสมส่วนในเรื่องของตัวปีแล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับ อ่า ห้าปี รถ ห้า ปี ไมล์ หกหมื่น ถือว่าน้อยเลยนะครับสำหรับรถ ห้า ปีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชมรายละเอียดรอบๆตัวรถนะครับ ทั้งผิวพรรณทั้งโครงสร้างต่างๆนะครับว่ารถคันนี้คงเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคากันไปก่อน คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่งวดละประมาณ หมื่นหนึ่งพัน หมื่นพัน กว่าๆถึง หมื่นสองพัน นะแล้วแต่เครดิตคุณลูกค้าที่มาออกรถนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะราคานี้เลยนะ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลนะฮะได้รถปี สิบแปด เกียร์ออโต้นะฮะต้องบอกงี้ คันนี้เกียร์ออโต้นะครับอ่าไปดูนะฮะโคมไฟหน้านะครับ จะเป็น multi-reflector นะฮะชุดโคมเลยเป็น multi-reflector หมดเลยนะครับโคมใสนะฮะรถปี สิบแปด สภาพผมยังไม่ได้ดูนะ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าโครงทรงโครงสร้างเป็นยังไง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลย เริ่มเนี่ยนะฮะกันชนเนี่ยก็โอเคแนบสนิทนะครับ ผิวพรรณด้านหน้ากันชนสวยงามนะครับ ฝากระโปรงก็โอเคนะครับ ไม่ค่อยเห็นร่องรอยของสะเก็ดหินสักเท่าไหร่ก็มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยรถจอดนะครับ อ่ะไม่ค่อยมีสะเก็ดหินให้เห็นนะครับ อาจจะมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่กันชนหน้าเนี่ยเนียนกริปนะฮะอันนี้น่าจะเก็บงานสีในเรื่องของฝากระโปรงอ่ากันชนหน้ามาบ้างนะฮะมันเนียนเกินไปนะครับ ผิดหูผิดตานะสำหรับรถใช้งานนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับรถปี สิบแปด แล้วก็เลขไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน โล ได้สภาพเนียนๆแบบนี้ก็สมส่วนดีนะครับ กระจังหน้าแล้วก็กันชนด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นอ่าขี้ปลาระบายอากาศนะครับ เป็นตัวหน้าหล่อนั่นแหละที่ที่เราเรียกกันนะครับ ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมเนี่ยแม็กเดิมๆเลย เป็นอลลอยปัดเงาจากโรงงานเป็นแม็กหกรูนะครับติดมาพร้อมกับยางดันลอปเส้นโตๆแบบนี้นะฮะยางดันลอปได้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับยางยังใหม่อยู่ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด ไปเลยนี่ตรงนี้นะครับ ตัวรหัสยางนะฮะรหัสยางได้เป็น สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมนะครับ ดอกยางร่องยางยังเหลือกันเยอะแยะนะฮะรถวิ่งมาแค่ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ สภาพคือเดิมเนียนที่สุดแล้วนะฮะตรงนี้ดูเลยนะครับ ไม่ช้ำเลย หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ โครงสร้างโครงสร้างต่างๆนะครับ เบ้าโช้คซุ้มล้อคือเดิมนะครับ บันไดข้างนี้ไล่มาให้ดูนะฮะ อันนี้มันก็เป็นขี้โคลนขี้โคลนนะเวลาวิ่งกระเด็นนะครับ ไม่ได้ตำหนิแต่อย่างใดนะ เดี๋ยวล้างก็ออกนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถ ด้านคนนั่งนะครับ เนี่ยเรามองกันด้วยภาพแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะว่าไม่มีบุบไม่มีบุ๋มนะครับ สีก็สีเดิมเลยนะฮะ สีไม่ได้ทำมานะครับ สีอ่าเสมอกันเลย ประตูทั้ง ทั้งสองบานนะครับ กระจกได้เป็นครอบโครเมียมเรียบร้อยนะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดมาให้ มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับ สวยๆเดิมๆ สวยๆงามๆคันนี้นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมไว้อย่างนี้นะครับ กระบงกระบะนะครับ โป่งล้อซุ้มล้อเดิมๆไม่บุบสลายนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดล็อก รถสักครู่นะครับ โอเค ไปชมดูนะฮะกระจกนะครับ เดิมแท้ทุกบานนะครับคุณผู้ชม โตโยต้าติดอยู่นะฮะมองเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะโตโยต้าติดอยู่นะครับ ภายในนะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับนะครับ จะได้ขึ้นไปข้างบนไปสตาร์ทเครื่องดูด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตรงแผงประตูแถวนี้ก่อน นะครับ หัวน็อตเดิมอ่าเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับ นี่ใหม่ๆเลยนะฮะสภาพสีตัวรถนี่คือใหม่ๆเลย หัวน็อตเดิมๆนะครับ เลขไมล์หกหมื่นแปดพันโลคนนี้อ่าคันนี้นะครับ แกะกระดูกงูให้ดู โอ้โห แน่นมาก นี่น่าจะไม่เคยแกะกันมาเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึงนะฮะ เอาออกยากนิดนึง แน่นตึ๊บนะครับ นี่นะครับ ตะคงตะเข็บของประตูต่างๆนะฮะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆเลย นะฮะ สวยงามนะครับ คันนี้สวยงาม โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะฮะ รถของทางบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ได้วารันตีเครื่องเกียร์จากบริษัทเพชรยนต์ไปอีกนะครับ แล้วก็ได้การดูแลดีๆจากเซลบิวนะฮะ นี่เซลบิวขอขอชมตัวเองนิดนึงนะฮะ รับประกันนะครับ ผมดูแลให้อย่างดีนะฮะ มีเรื่องตรงไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจัดการให้ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวรถที่คุณผู้ชมซื้อไปนะฮะ ฝาก ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจรถนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับ ในเรื่องของด้านท้ายนะฮะ โลโก้โลโก้โตโยต้าติดอยู่ครบถ้วนนะครับ K Motor นะฮะ สติกเกอร์ติดมาด้วยนะครับ ไฟท้ายสวยใสสวยเดิมนะครับ ไม่มีอ่า ลายงาอะไรทั้งสิ้นนะครับ กันชนเนียนกริบ กันชนโครเมียมเงาวับและเนียนกริบเลยนะครับ ไม่เห็นร่องรอยการชนมานะครับ ไม่มีแบบรอยชงรอยเฉี่ยวรอยบุบนะฮะ เนียนๆนะครับ ฝาท้ายนะฮะ Hilux ตัว E Revo ติดอยู่ครบถ้วน มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม ไปดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ใหม่กริบเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่กริบเลย มองด้วยตาเปล่านี่ บอกได้เลยว่าแทบจะไม่ค่อยได้ขนของเลยดีกว่านะฮะแทบจะไม่ได้ขนของของหนักเลยนะครับสภาพคือดีมากเนียนกริบเป็นแม็กเลเนอร์สี่หูนะครับรถสี่ประตูนะครับไม่มีผ่านการเจาะมานะฮะไม่เคยติดหลังคามานะครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆของกระบะนี่คงเดิมไว้นะฮะตัวตัวล็อกนะครับเม็ดอาร์คนะฮะ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยหัวน็อตนะครับสี mark โรงงาน สวยนะครับสวยคันนี้สวยดูร่องกระบะคุณผู้ชม ร่องกระบะเนียนกริบนะฮะเนี่ยดูสีนะครับไม่ถลอกปอกเปิกเลยนะฮะ รถใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผ่อนอยู่งวดละประมาณหมื่นกว่าๆนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจนะครับ เงินเดือน สองหมื่น อัพนะฮะต้องบอกงี้ถ้าจะซื้อคนเดียวจบนะครับ ขอเงินเดือน สองหมื่น อัพนะฮะจบคันนี้ได้นะครับ ต้องบอกว่าประมาณนี้เลยเงินเดือน สองหมื่น อัพหรือจะเป็นธุรกิจอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลองโทรมาปรึกษาผมดูนะครับได้ยางอ่าได้ยางดันล็อปปีใหม่ๆไปด้วยปียี่สิบเอ็ดนะครับยางวิ่งมาแค่สองปีเองและสภาพดอกยางร่องยาง เหลือเยอะๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูภายในกันคุณผู้ชมนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานอย่างที่ผมแจ้งไป ดูประตูข้างนี้ก่อนนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับประตูประตูต่างๆนะไล่ลงมาให้ดูนะครับ เนียนกริปนะครับสครับเพจ หัวนงหัวน็อตต่างๆคงสภาพเดิมนะครับไม่เคยขยับเลย นะฮะแผงประตูนะครับแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีเทา สีเทาตรงนี้นะครับในส่วนของที่พักมือเนี่ยที่เปิดเนี่ย เป็นอ่า วัสดุผ้านะครับเป็นวัสดุผ้าประตูเดิมๆนะครับนี่ ซีลนะครับเล็บจิกเข้าแบบนี้เห็นไหมฮะ เล็บจิกเข้านุ่มๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามกลมๆคมๆนะครับตรงนี้ก็มีร่องรอยขีดๆข่วนๆมาหน่อยนะฮะเห็นไหมครับในกล้องน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับมีร่องรอยขีดๆข่วนๆมาบ้างนะฮะต้องบอกว่าบ้างนะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับประตูเดิมๆจบนะฮะ มือเปิดโครเมียมนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าได้นะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานมัลติฟังก์ชันนะครับสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการสึกหรอเลยคุณผู้ชมไม่มีถลอกปอกเปิกเลยสำหรับพวงมาลัยเนียนกริปนะครับมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งนี้นะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเอาไว้ control เครื่องเสียงนะครับสวยงามนะฮะกุญแจเป็นบิดสตาร์ทแบบนี้นะฮะเป็นบิดสตาร์ทนะครับเป็นแบบพับเก็บได้นะฮะ นี่ ไปลองสตาร์ทเครื่องดูคุณผู้ชม นะฮะ สบายๆนะครับเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเครื่องเอาเป็นว่าเครื่องเสียงใช้ได้นะฮะ โอเคนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้านะฮะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตะเข็บสีขาวแบบนี้นะครับสำหรับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับเบาะผ้าสวยสะอาดแล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรไม่ต้องไปหนุนอะไรเพิ่มเติมตรงนี้เดี๋ยวเราทำสปาเพิ่มเติมให้อย่างเดียวคือจบนะครับ อ่าหลังคานะครับไม่มีรอยฉีกขาดและไม่มีรอยยัน นะฮะสวยงามเลย นะครับเนียนกริปเนียนกริปโหแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปข้างบนตัวรถนิดนึง นะครับมาดูกันในส่วนของแผงคอนโซลต่างๆนะครับตรงนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับเป็นปุ่มสัมผัสแบบนี้นะครับเป็นปุ่มกดได้นะครับตรงนี้ยังไม่ใช่จอสัมผัสนะยังไม่มีจอสำหรับ สองจุดสี่ นะครับระบบแอร์เป็นระบบอนาล็อกนะฮะเกียร์ออโต้นะครับนี่ Eco Mode มีมาให้นะครับ Power Mode มีมาให้ นะฮะเกียร์ออโต้ตรงนี้นะครับก็สามารถเป็นเกียร์ S ได้นะครับเกียร์ S คืออะไรนะเอาไว้ change เกียร์นะครับเอาไว้ change เกียร์ได้นะเวลาเราไล่เกียร์ขึ้นไปนะหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยนะครับสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของใบสคบนะครับ Toyota Revo นะฮะ สองจุดสี่ อี นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ผมขายคุณผู้ชมตรงๆแบบนี้เลยนะครับรถได้รถปีสิบแปดเลขไมล์ตรงเป๊ะอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์ ตรงนี้หน่อยนะ นี่นะครับเลขไมล์นะฮะ หกหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรคุณผู้ชมเลขไมล์นะครับได้ไมล์น้อยๆไปใช้งานนะครับใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้นะฮะ อ่า คอนโซลสวยสะอาดนะครับสมกับเป็นรถ หกหมื่นแปดพัน โลนะต้องบอกงี้สมเลยนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดไม่มีการเจาะทะลุไม่มีสติกงสติกเกอร์อะไรแปะนะฮะสวยงามที่สุดแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังแล้วก็พร้อมกับไปดู ห้องเครื่องนะฮะว่าสภาพเป็นยังไงดูเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังแน่นๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันกับเบาะหน้านะฮะ สวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้คุณผู้ชม หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ได้รถใหม่ หกหมื่นแปดพัน โลนี่ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าไมล์น้อยจริงๆ ไมล์ยังไม่ถึง เจ็ดหมื่น เลยนะครับแล้วได้รถปีสิบแปดด้วยนะครับ น้องๆป้ายแดงคันนี้ผมบอกเลยสภาพเนียนกริบนะอย่างที่ให้ดูกันไปนะครับเราเดินดูกันเนี่ยแทบจะไม่เห็นตำหนิตรงไหนเลยนะครับคุณผู้ชมตำหนิอย่างเดียวก็คือเลขไมล์ที่มันวิ่งมาแล้วนะที่ต่างจากป้ายแดงที่เลขไมล์มันไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับในส่วนของอ่า โครงสร้างด้านหน้าแล้วก็ห้องเครื่องกัน โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Toyota นะครับเป็นดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะฮะหรือ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับแรงหายห่วงเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับหัวน็อตนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ นะฮะหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยสวยงามนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะครับในขณะที่ผมรีวิวนะฮะผมให้คุณผู้ชมฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะครับ จะได้ได้ยินเสียงเครื่องว่ามันเดินนิ่งๆสงบๆแบบนี้นะครับเครื่องไม่สั่นไม่มีสำลักอะไรนะฮะส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆ นะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะซีลเนี่ยเล็บจิกเข้านะครับเห็นไหมครับเห็นเป็นรอยเล็บผมเลยนะฮะซีลเดิมๆนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับ อ่าสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับรูต่างๆนะครับกลมคมสวยนะฮะแล้วก็เล็บจิกเข้าเช่นเดียวกันนะครับสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วน นี่เลย เดี๋ยวผมโฟกัสกล้องนิดนึงนะแสงน้อยนะครับ นะครับแผงอ่าแผงกันความร้อนนะครับสวยๆไม่มีฉีกขาดนะรถ ไมล์น้อยนะฮะไมล์แท้แน่นอนนะครับแล้วก็ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ สภาพของห้องเครื่องนะครับโครงสร้างรถต่างๆคงสภาพเดิมนะครับปั๊มเบรก เอ บี เอส นะฮะมาร์คโรงงานยังอยู่ครบถ้วนนะครับคานด้านขวานะครับ สวยๆงามๆเลยคุณผู้ชมนะครับสีเดียวกันเลยนะฮะหัวน็อตต่างๆนะครับไล่มาให้ดู งดงามนะครับคันนี้แผ่นเพจอยู่นี่ อ่าแผ่นเพจครบถ้วนนะครับสภาพของห้องเครื่องคือสวยสะอาดไม่มีอ่าคราบของเหลวไหลรั่วซึมออกมานะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับเป็น Prerunner นะฮะคันนี้กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นกับราคาขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใครท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมมานะฮะได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ